เมียวเมียวก็มาพบกับผม ZoomPower แมวผีกับรายการ Demon X Part Cat Game ได้ยินชัดปะ221122กับผม ZoomPower แมวผี วันนี้จะมา cast เกม AoOni Part ที่ 6 ไอเบม่วงนั่นเองนะครับแมวพูดถึงไอเบม่วงตอนนี้ วันนี้ตอนนี้ก็เห็นอยู่ว่า นะผมแต่งตัวแปลกใช่ไหมเมียวก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะเมียว จะมาร้องเพลง ให้คุณฟังกัน <laughs> แต่ฮาแน่เลยว่ะเพราะว่าแขกรับเชิญเราเป็นหลายๆคนที่อาจจะ เคยวิ่งหนีมา หลายคนเมียว ก็ คือใครนั่นเองทายซิว่าคือใครเมียว น่าหลายคนไม่รู้หรอกเมียวไม่คาดถึงคาดไม่ถึงด้วยเข็มขัดสั้นสัตว์เมียวนั่นก็คือ ไอเบเอานี่ไออสูรสีม่วงของเรานั่นเองเมียว เราก็จะ มาให้ผู้ชม ฟัง ไอ <laughs> เบม่วงร้องเพลงกันเมียว เป็นเพลงของเขาเองนะเปิดตัวอาวุนี้ขึ้นมาก็เป็นเพลงของเขาเองเมียว นะว่าไม่รู้ตอนนี้ถึงหรือยัง กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า แป๊บนึงแป๊บนึง ฮัลโหล มึงถึงยังเนี่ย เร็วดิ ช้ายิบหายท่านผู้ชมรออยู่ เร็ว มึงอยู่ไหนแล้ว อยู่ประตูน้ำเหรอ ฮะ ประตูน้ำแตกทุยถึงยังมึงไม่ไหวพูดมาก นะเมียวก็วันนี้ผมก็จะเป็นดีเจแบบว่า ตื้อตาตื้อตาเปิดเพลงให้มันไงแล้วมันร้องโอเคป่ะ นะก็เตรียมตัวกันเลยนะเมียว
It's raping time.
Shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me. I love your body not so much, I like Your mind. In fact, you're boring. Pretend not being of my kind. You keep on talking of some girl that I don't know. When will you shut up and when will we go?
You're young, you're free. Why don't you sleep with me? You're young, you're free. Why don't you sleep with me?
Shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on, and sleep with me.
เมียวก็จบไปแล้วครับกับเพลง It's Raping Time ของ พี่เบม่วงเรานั่นเองนะไอ AoOni นั่นเองนะ เราจะบอกว่ารำคาญ <laughs> ถุงมือกับแว่นมากเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนะเมียวโอเคปะรอแป๊บ เฮ้ยเมียวเมียวได้ยินไหมชัดป่ะ test test นะเราก็จะ ป่านนี้ โชคดีโชคดีแหมร้องเก่งแล้วเราเนี่ยมึงเข้ามาในเกมเลย นะก็เมียว พี่เบเราไอ้ม่วง ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะพร้อมที่จะตุ๋ยตูดเราทุกเมื่อ <laughs> โอเคนะ เมียวเราก็จะมา cast ต่อกัน part ที่6เลย ไม่เปิดจังวะ โอเคเมียวเปิดแล้วนะ เราก็จะมา cast ต่อเลย <laughs> ไม่รู้จะชอบกันหรือเปล่านะพี่เบม่วงเราร้องเพลงซะ Shut up another thing ก็เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะเมียว <laughs> จากเมื่อวาน ที่ผม cast ไปก็เจอไอ้มิก้า <laughs> กับใครวะ ไอ้บาทาโร่ป่ะ ช่างแม่งอะเมียว ก็เราก็ จะห้องนี้มีอะไรเปล่า นั่นไงเห็นผ้าเห็นผ้าเห็นผ้ามันแปลกๆนะเมียวถ้าสังเกตดีนั่นไง ฉันพบแผ่นดิส แผ่นดิสเลยวะ นะก็ จะ เขาเรียกว่าอะไรวะจะตั้งกฎไว้ให้ตัวเองเลยเจอของอะไร save ไว้เลยนะเมียว กันไงกันเดี๋ยวเจอ <laughs> ถ้าเจอไอ้มิคาหรือทังกุโร่ขึ้นมา จะไม่รอด ก็ เมียว ชาดับ <laughs> ร้องสนุกดีนะโอเคเมียวก็ ล็อก ขยันล็อกจริงๆเลยชาซาห้องนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็รู้สึกว่า เราก็ต้อง ไปหาอีกห้องนึงห้องนี้ยังไม่ขึ้นเลยไปนี่เรายังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลยนี่หว่า เมียวห้องนี้มีอะไรไหมเอ่ย มีไหมครับ มีใครไหมไอเบมีมึงไม่ต้องออกมานะ เอ้า ไอ้นี่ไงไอปลาทาโร่อ๋อไอ้นั่นไอทาเคเชีย <laughs> ที่มันเป็นไอ ไอกลายเป็นไอเบอีกตัวหนึ่งอะ ฉันรู้สึกว่าข้อเท้าฉันพลิก เลยติดอยู่ในนี้ไปไหนไม่ได้มึงติดนานอย่างเนี้ยมึงมาแต่เมื่อไหร่ฉันเจอไอ้นี่ที่ไหน อะไรอะ ฉันได้รับน้ำส้มสายชูอ๋อมึงให้น้ำส้มสายชูจะให้กูไปทำ อาหารแดกหรือไง save ลืมโอเคเมี่ยวเราก็ได้น้ำส้มสายชูมาแล้ว มี item แผ่นดิสหลอดไฟกุญแจขึ้นสนิมไขควง ไฟแช็กน้ำส้มสายชูมันไว้ทำอะไรวะ อ๋อนี่ไงแช่กุญแจขึ้นสนิมโอเคบิงโก ลัคกี้ โอเค แช่เลยขึ้นสนิม สรุปเอาแล้วกุญแจโลหะชิ้นใหม่มาแล้วเมี้ยวโอ้เย่ ชาดับ บันทึกได้กุญแจใหม่มันต้องบันทึก โอเคใช่ It's sleeping time. Hey guy, yeah, okay, let's go. ก็ ใช้กุญแจเปิดประตูนั่นเลยว่าแล้ว เฮ้ยไม่ได้ <laughs> เพิ่งนึกขึ้นออกไอ้ลูกกรงที่เราเคยเจอมาไง เดี๋ยวมันจะเหตุมันจะเกิดขึ้นอีก ชิบหายไม่ใช่ทำอะไรไวๆอยู่แม่งวิ่งมาพรวดเล่นตูดเราข้างหลัง นอนดิ้นตรงนั้นอะ เมียว ก็ อะไรมันคืออะไรเนี่ย ต้องสลับสวิตช์ สับสวิตช์ สับสวิตช์บิงโก คุยอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอะ เมียว มันต้องเกี่ยวอะไรกับ item ในพวกนี้แน่ๆเลยเดี๋ยว ดูกัน ดูกัน กลับสู่เม ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วกูเป็นโรคเหี้ยอะไรเนี่ยชอบกดอะไรมั่วซั่ว สายตายิ่งไม่ดีอยู่ ผมเป็นคนสายตาสั้นและเอียง สั้นไม่พอเสือกเอียงอีกสัก นะก็ เมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยแปลว่ามันต้องใช้ไอเทมไขควงแงะ มีสวิตช์อยู่ใต้ภาพวาด ต้องการสับสวิตช์หรือไม่กูรู้แล้วกูเลยใช้อุปกรณ์ไงเมี้ยว เอาไฟแช็กเผาแม่งเลย ต้องการสวิตช์ไฟแช็กมึงสับสวิตช์ทำไม เอาแผ่นดิสใส่เข้าไป มันคืออะไร เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ มันเหมือนกับสีไอ้รูปภาพเมื่อตะกี้เลย แดงแดงเหลืองเหลืองเฮ้ยแดงแดงเหลืองเหลืองน้ำเงินเหลือง แล้วไงกูรู้แล้ว เห็นลูกศรมันชี้ มันเป็นเกลียวสวิตช์ที่เรียงตามลำดับ เปล่าหรอก จำได้ทริคนี้ไม่ฝรั่งแม่งเล่นกูเคยดูผ่านๆแดง เหลือง เหลือง น้ำเงิน เหลือง แดง นั่นไง สัตว์เป็ด สุดยอดเลยบิง It's saving time บิงโกเมียวโอเคกาย ก็เราก็จะเซฟ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะเมียวไอเบยังไม่ออกมา ก็ โอเคอะสบายดี ไม่ต้องหนีให้หัวซุกหัวซุนกูเหนื่อยเหนื่อย ก็ เราจะกลับไปคุยกับมันอีกรอบเผื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ฉันอยู่นี่สักพักแล้วตามใจมึง
เอากันไหม เอากันไหมล่ะ
โอ้ยร้องเพลงมาอีกแล้ว
ให้โลกสั่นสะเทือนกระเด้าสุดแรง
ไม่เอา ไปเอา สิ
อ้าว
พ่อ เฮ้ย โอเคเมียว โอ้ยแม่งโดนมันแดกสัตว์ เราซ่อนทันไม่ใช่หรอแล้วแม่งแดกเราได้ไงวะ โอ้ย ฟ็อก ไม่มียูถือว่ากูไม่ได้ด่ามึง กูด่าฟ็อกเฉยๆแม่งเอ้ย ให้กูตั้งตัวกันได้ไหม คิดจะออกก็ออกแล้วไม่มีเพลงขึ้นด้วยนะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เดินเซฟไปเลยดีไหมเนี่ย มาดิ มึงมาดิ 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 แต่ทีนี้ไม่มาชาติ <laughs> ที โหคิดจะออกมาออกแม่งออกทีเลยนะ ตกใจ <laughs> โอเคเมียวเราก็จะ เอากันไหมเอาเตี่ยมึงสิ ทริคนี้ผมจำได้เลยไม่ยากนะเมียวก็เดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอะไร ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเตาผิงแล้ว ไอ้ยะไม่ใช่ตรงนี้เลยเมียวก็เราก็จะ ไป ชิกแบงแบงชิกแบงแบงมันเกี่ยวไหมเนี่ยเดี๋ยวเพิ่ง ผมกำลังหานี่อยู่เมียว กำลังหาตุ๊กตาอยู่ อ๋อนี่ไงห้องนี้
เอากันไหม
เอากูไม่เอาเอากูไหมกูไม่เอาไอ้เหี้ยไปไหนก็ไปทุยทุยทุย
เอากันไหมล่ะ ไอ้โลกตั้งแต่เดือนกระเด้าสุดแรง
ไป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  no ไปยัง ไปยัง oh no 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 โอ้ย คือผมหาตุ๊กตาไอ้นี่อยู่ ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ แมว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  เออห้องนี้แหละ save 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 ว่าแล้วว่ามันต้องเจออยู่แล้วแหละไอ้ทาเคเชียเนี่ย ใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่ คือห้องนี้มันมีประตูลับอยู่เมียวแล้วประตูลับนั้นต้องใช้ trick ของตุ๊กตาตัวนี้คือไอ้หลอดไฟที่เราเก็บมานานละเห็นป่ะหลอดไฟอ่ะมันต้องเอาเป็นใส่แทนหัว โป๊ะ บิงโก เมียวโอเคนะเมียวเสร็จแล้วจนณจุดนี้นะเมียว เราก็จะปิดไฟ แล้วมันก็จะมีเงา ชี้ไปตรงกำแพงนี่มันก็เลยรู้ว่ามีประตูอ่ะมีอะไรบางอย่างปิดอยู่หลังผนังนี้ เราก็จะใช้ ไอ เศษ นี่ไง fuck yes โอเคนะ แต่เราก็ยังเข้าไม่ได้ นะแมวเราก็จะไปต้องไปหากุญแจ แล้วกุญแจอยู่ไหนอะ กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหนโอ้ กุญแจอยู่ไหนไม่รู้อะ เมียวใครรู้บ้าง ผมจำทริคนี้ไม่ได้อะ ปิดแม่งก่อนเลย เฮ้ย ชิคแบงแบงชิคแบงแบงวอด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 อยู่ไหนวะ I am the guy fuck in the guy fuck in the down down ชักดาวดาวชิคดาวดาว ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้องเอา กุญแจที่ไหน เมียว ตรงนี้ก็ไม่ใช่แล้ว โอ้ รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง จริงๆ ไอปลาทาโร่มึงบอกกูมาที่ฉันจะอยู่ที่นี่มึงบอกกูกุญแจอยู่ไหน โอเคขอบคุณมึงช่วยกูได้เยอะเลย โอเคนะครับนะจุดนี้ ผมก็จะขอแถไปเรื่อยๆก่อนยังไม่หยุดรายการนะแมว ขอแถไปก่อนขอแถไปก่อน ดู item ดิ โอเคนะดู item ดู item ดู item ไขควง แท่งโลหะ เอ้าไอ้เหี้ย แท่งโลหะ แท่งโลหะกูกุญแจ เอ้า ใช้แท่งโลหะรวมกับแผ่นดิส เอ้าไอ้สัตว์โง่ตั้งนาน อ่ะ สร้างงั้นเอ้า ไอ อีดอกไม้แล้วก็ไม่บอกกู ไขห้อง เฮ้ย มึงจะฉลาดกว่านี้ได้ไหมไอ้ซู สิ
เอากันไหม
เอาไม่เอาเอากันไหมเอากันไหมเอากันไหมเอาหน้ามึงสิ
เอากันไหมล่ะ ให้โลกสั่นสะเทือน
หรือว่าเอาตรงนี้วะ save ก่อน save ก่อน save ก่อนใช้กุญแจเอ้า เอาไว้เปิดประตูนี้เหรอ แล้วเราจะเดินไปไหนวะ โอเคเย่ แล้วเราก็ โผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้นะเมียว เย้ได้ออกไปข้างนอกแล้วเราหนีได้แล้วดูเหมือนว่า ทางนี้เชื่อมต่อกับทางออกทางด้านนอกอ้าวว่าจบแล้วสิ ฮะใช่ไหม เมียว ฉันน่าจะพาปาทาโร่ออกไปทางนี้ด้วยได้ เอ้าสัตว์เอ้ย ลืมไปแม่งเจ็บขาเลยเนอะใช่ไหมไอ้เหี้ยเป็นภาระอีก แม่งกูต้องไปธุระไปตามมันใช่ไหม save ไว้ก่อน ธุระของมันทำให้กูเกิดแก่เจ็บตายเมียว แม่งต้องมาแต่ไกลเอากันไหม เอาแป้ง เฮ้ยโยโย่นายบ้าหรือเปล่า กูไม่บ้ากูจะออกแล้วกูไม่มีเวลา แล้วมึงไปไหนอะมึงอยู่ไหนอะ เอ้าอ๋อนี่มึงขี่หลังกูอยู่เหรอ โอ้โหแดกเป็นธุระกูไม่พอมาเป็นภาระกูอีก ไอ้ปาทาโร่ไอ้หัวดอ โอเคก็จะเป็นภาระเอ้ยไม่ใช่เป็นธุระพาไอ้ปาทาโร่กลับบ้านกับเรานะออกทางออกหนีกันนะ เมียวสบายใจ ซาเป็ด
เอากันไหม
มาทำคองงองแงใส่กูเฮ้ย
เอากันไหมล่ะ
เอ้า อะไรมึงลุกลุกดิ
ให้โลกสั่นสะเทือนกระเด้าสุดแรง
ลุกไอ้สัตว์เป็ดเอากันไหมแม่งเอา ปลาทาโร่กูไปแดกแล้ว เอ้า กูเสือกไม่วิ่งกูก็เลยตายไปด้วย เอาใหม่เอาใหม่ เอาสังงั้นโอ้ยตาย ช็อก aftershock จริงๆเลย ไอ้ปลาทาโร่แม่ง ต้องสรุปปลาทาโร่แม่งตายใช่ไหม ถูก มันแดกเชือก แดกเชือกไม่พอร้องเพลงใส่กูอีก
เอากันไหม
ลุกเชื่อกูลุกไม่งั้นมึงโดนถุยตูดนะอ้าวงั้นกูวิ่งแล้ว
เอากันไหมล่ะ
แม่งมาแล้ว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 
ให้โลกสั่นสะเทือนกระเด้าสุดแรง เอากันไหม
อย่าเปิดอย่าเปิด
เอากันไหมล่ะ
อย่าเปิดโอ้ย แม่งเอ้ยเอาเสียมึงสิมาเอากันไหมเอากันไหม เออาจจะเอาอย่างเดียวเลย ไปบ้านหม้อกูปะล่ะซื้อหนังโป๊ให้แผ่นหนึ่งไอ้สัส <laughs> จะได้ไม่ต้องมาอยากกับกูไอ้สัส เอ้าอย่างนี้เราก็ออกไปไม่ได้แล้วดิ เอ้าไรปลาทาโร่อะ เอ้า เดี๋ยวเพิ่งนะทิ้งอะไรให้กูเนี่ย ฉันพบกุญแจประตูหลัง เอ้าให้กูไปเล่นประตูหลังซะงั้นน่ะ <laughs> กูอยู่กองหน้ากูก็สบายใจพอแล้ว คนละเรื่องเลยสัตว์ใบแดง นะก็จากตรงนี้นะผมขอจะหยุด part 6ไว้ก็ตรงนี้ก่อนนะเมียวก็ ปลาทาโร่เราก็โดนแดกไปแล้ว <laughs> เหลือตัวคนเดียวแล้ว เมียวเมียวเมียว โอเคนะครับผม ZoomPower แมวผี กับรายการ Demon X Part Cast Game ก็ต้องขอลาไปก่อนนะเมียว ก็จะขอปิดท้ายกับเพลงของพี่ ของไอเบเนี่ยแหละจะเรียกพี่ <laughs> ของไอเบม่วงอสุรกายที่มันร้องให้เราตอนเปิดรายการ หลังจบรายการ Demon X Part ก็ฟังกันอีกนิดนึงบ๊ายบายเมียว
With me, come on, and sleep with me. I love your body, not so much I like your mind. In fact, you're boring, pretend not being of my kind. You keep on talking of some girl that I don't know. When will you shut up and when will we go?
You're young, you're free. Why don't you sleep with me? You're young, you're free. Why don't you sleep with me?